ต้นไม้ล้มนะ ครับตอนนี้ ถนนเส้นมะลิวัลย์นะครับต้นไม้ล้มนะครับขวางทางการจราจรนะครับ ขาออกนะครับ นี่นะครับเจ้าหน้าที่ก็ ก็ โชคดีนะครับที่ไม่ไม่โดนรถนะครับดูแล้วก็ มีต้นไม้ล้มอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับถนนใช้การไม่ได้นะครับรถต้อง ไปวิ่งย้อนเลนขาเข้านะครับ นี่ก็มีรถเจ้าหน้าที่นะครับกำลังวิ่งมานะครับ นี่นะครับข้างหน้าจะมีการ เป็นเลนขาออกนะครับ ก็จะมีการ ให้ย้อนศรตรงยูเทิร์นนะครับ ยูเทิร์นตรงนี้เป็นยูเทิร์นบ้านหัวนานะครับ รถทุกคันที่มาก็ต้อง เบี่ยงขวานะครับ จนกว่าจะตัดต้นไม้เสร็จนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับรถนะ ก่อนที่จะ บีบให้ไป กลับตรงยูเทิร์นแล้วก็ ย้อนเลนนะครับขึ้นไปหนองเรือนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ส่วน ข้างหลังนี่ก็จะเป็นรถติดนะครับรถชะลอนะ ก็จะ กระเถิบกระเถิบมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังตัดต้นไม้อยู่นะครับ กำลังเร่งตัดต้นไม้อยู่นะครับ นี่นะครับต้นไม้ล้ม ขวางทางนะครับก็คือ สามเลนนี่ล้มขวางมิดเลยนะครับ